สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ทายครับนะมาพบกันยามค่ำคืนนี้ครับ อี พี พระเก่าเช่นเดิมนะครับนะ อี พี พระเก่าเราจะมาทุกสองทุ่มครึ่งหรือสามทุ่มนะครับพี่น้องจัดให้ตามคำขอสายพระเก่านะครับนะวัดกันกันไปพี่ชายนะครับวันนี้ไปพบกันครับนะราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางให้ทั่วประเทศไทยเลยครับ นะฮะแต่พี่น้องท่านใดสนใจในรายการไหนสามารถจำอันดับรายการหรือจำชื่อรุ่นไว้นะครับพี่ชายนะครับวันนี้เรามาพบกันนะครับนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสนใจรายการไหนติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับนะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชาย รายการที่หนึ่งวันนี้ครับนะเป็นเหรียญนะฮะพระอาจารย์สุริยันนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟผิวพื้นกระจกนะครับนี่ผิวกระจกเลยนะครับนี่ฮะเป็นหน้าครึ่งองค์นะพี่นะเลขโค้ดเบอร์เจ็ดหนึ่งสองนะครับนี่ฮะมีปิดแผ่นทองด้วยนะฮะปั๊มแผ่นทองลงไปพี่นะฮะปั๊มแผ่นทองลงไปนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่หนึ่ง ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับนะหน้ากากเงินแท้พี่นวะโลหะหน้ากากเงินแท้เลขโค้ดเบอร์ห้าหกสี่รายการนี้นะครับนะผมขอแบ่งปันพี่น้องห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะรายการนี้สวยๆเลยนะครับ รายการที่ผมขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับต่อมาเป็นรายการที่สามครับรายการที่สามครับเป็นรุ่นนะฮะพญาพาลีพี่ชายเป็นเนื้อชุบเงินนะครับหน้ากากชุบทองครับนะหน้านูนๆนะครับหน้าหลวงปู่นูนๆเลยครับนี่ฮะลงยาคุยพื้นเต็มสูบพี่นะดูพี่ดูคุยพื้นนะครับเป็นช่องเป็นตารางสวยมากเลยครับรุ่นนี้นะครับหมายเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกศูนย์นะครับหมายเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกศูนย์ด้านหลังเป็นองค์คตนะครับนะสวยมากพี่ชายนี่ฮะลงยาแดงแพงเสมอครับรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับนะรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามครับ ต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นเนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินนะครับนะหมายเลข code number นะพี่นี่ฮะหนึ่งสามห้าครับหมายเลข code number หนึ่งสามห้าครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเลยครับพี่ชายนี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สี่ สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับนี่ฮะ รุ่นนี้ครับสวยมากครับและรุ่นเป็นน่าจะเป็นรุ่นที่นูนที่สุดแล้วนะครับนะนะนะบล็อกสวยมากพี่เลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์หกนะครับพี่ดูนะฮะ น่าจะบล็อกนูนที่สุดนะพี่นะหน้าปู่ออกมาแบบสวยๆเลยนะครับเนี่ยฮะ เป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่ชายเนื้อนวะโลหะนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันพี่น้องนะครับนะสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ห้านะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่หกนะครับรายการที่หกครับรายการนี้ผมไม่มีกล่องให้นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมใส่ตลับไปให้นะครับพี่ชายรายการนี้ครับผมเห็นสวยมากนะครับก็เลยเอาจับมาดูพี่นะครับ พี่ดูรายการนี้ครับผมเห็นคมมากนะ พี่ดูเส้นอักขระนี่คมเลย นะครับ นี่ฮะ ผมก็เลยจัดมาให้เลยพี่ชาย นี่ฮะ โอ้โหสวยจริงนะครับนะ สวยจริงนะรายการนี้พี่นะขอด้านถ่ายรูปแป๊บนึงนะพี่นะ นี่ฮะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับนะสำหรับพี่ๆที่สนใจนะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ นะฮะเพราะสวยมากนะครับพี่ชายเหรียญนี้สวยจริงนะครับนะแต่เสียดายไม่มีกล่องนะครับ รายการนี้ผมขอสี่ร้อยนะครับนะเหรียญรุ่นแรกหรือเปล่าพี่นะน่าจะเหรียญรุ่นแรกนะครับนะ นี่ฮะ ตั้งแต่อยู่วัดบ้านธาตุประทับอะพี่แต่รายการนี้สวยจริงนะครับนะ รายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญนั่งพรานรวยล้านล้านนะครับเหรียญนั่งพราน นี่ฮะต่อโค้ดตาราพี่นะชัดเจนนะครับ นี่ครับ สวยจริงครับเหรียญนี้เนื้อชุบเงินหน้ากากชุบทองพี่ เลขคนเบอร์หนึ่งห้าห้านะครับ เลขคนเบอร์หนึ่งห้าห้า นี่พี่ชาย นะความสวยสวยจริงนะครับนะ สวยเลยนะครับรายการนี้นะครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่นะครับนะผมขอหกร้อยบาทนะครับรายการนี้หกร้อยบาทนะครับนะรายการนี้นะครับรายการที่เจ็ดมากล่องกำมะหยี่นะพี่นะกล่องกำมะหยี่จะสวยเลยนะครับ มาดูกันต่อครับเป็นเสมารุ่นรวยทันใจครับเป็นอ่าเนื้อชุบทองนะครับหน้ากากเงินนะพี่นะเป็นเนื้อชุบทองหน้ากากเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์นะครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์ครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่ครับรายการนี้หกร้อยบาทนะครับ รายการนี้หกร้อยบาทนะครับพี่ชายรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับนะเป็นเนื้อทอง เนื้อผิวลุ้งนะครับนะนวะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าเจ็ดนะครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่ครับรุ่นรวยทันใจนะครับจมูกโดนนิดนึงพี่นะจมูกโดนนิดนึงครับรายการนี้ผมขอเท่าทุนพี่ชาย ขอเท่าทุนนะครับจมูกโดนนะฮะผมขอสี่ร้อยบาทพี่นะคนขอคนที่ปิดได้พี่นะครับแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะพี่นะ เนี่ยขอคนที่ปิดได้พี่นะสี่ร้อยบาทนะฮะ ต่อมารายการที่สิบครับ รายการสิบเป็นรุ่นนาคปกพี่ชายเนี่ยฮะ เป็นเหรียญนาคปกนะครับนี่ฮะ มีกล่องครบนะครับนะมีกล่องครบนะครับ นี่ฮะโหพี่ดูอะไรพี่ดู คมกิ๊บอ่ะพี่อ่ะพี่ดูครับ คมกิ๊บนะ เนี่ยพี่ขนาดเล็กนะพี่นะขนาดเล็กนะครับ นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพี่นะฮะสองร้อยห้าบาทจะส่งให้ฟรีพี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญอ่าจอบนะฮะ เป็นเหรียญจอบเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองเจ็ดนะครับ นี่ฮะเหรียญจอบนะครับรายการนี้พี่นะขอสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญจอบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับนะต่อมาการที่สิบสองครับเหรียญมหาที่ระลึกกฐินนะครับปีอ่านี่ฮะ ปีหกหกนะครับนะวัดพระธาตุมณีนะฮะ นี่ครับเนื้อนวะนะฮะเนื้อนวะโลหะนะครับหมายเลขเบอร์ห้าสามสองครับจมูกโดนนะพี่นะ จมูกโดนเยอะเลยนะครับรายการนี้นะแบ่งปันพี่น้องไปครับผมขอสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ขอสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชาย สองร้อยแล้วกันพี่ชาย ปิดให้เลยครับขอสองร้อยครับปิดให้เลย จมูกโดนนะผมเอาเท่าทุนนะพี่ขอสองร้อยนะ น้องขอสองร้อยพี่รายการนี้ครับนะรายการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับโอ้โหอันนี้ดังสวยๆเลยนี่ฮะ นี่ฮะลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่ชายนี่ฮะ เลขเบอร์สี่หนึ่งเจ็ดครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบนะฮะ รายการที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับนี่ นี่ฮะสวยๆเลยครับนะรายการที่สี่ร้อยห้าสิบพี่ชาย มาลุยกันต่อครับรายการที่สิบเก้าครับนะเนื้อสาริกาลิ้นทองครับ นี่ฮะเป็นเนื้อผิวลุ้งหน้ากากชุบทองนะครับนะ เลข code number นะฮะ นี่ฮะหนึ่งเก้าพี่โอ้โหเลขสองหลักด้วยครับนะมีคราบกาวนิดหนึ่งครับรายการที่สี่ร้อยบาทนะฮะ รายการที่สี่ร้อยบาทพี่รายการที่สิบเก้าครับ เอ้ยรายการที่สิบสี่นี่ ต่อมารายการที่สิบห้าครับนะเป็นอ่าหลวงปู่ศิลานะครับเป็นพิมพ์ยืนนะครับรุ่นอ่า เนี่ยพระพุทธเจ้าสิบชาติครับเลขโค้ดเบอร์แปดสี่ห้าครับนะฮะเป็นกฐินรุ่นแรกนะครับธรรมอุทยานนะครับเมื่อปีหกหกปีนะครับเหรียญนวะนะครับ เหรียญนวะนะครับติดแผ่นตะกรุดทองนะครับเนี่ย รายการที่สวยนะสวยเลยนะครับรายการที่ถือว่าสวยอยู่เป็นรายการนิยมมาพี่นะรายการที่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะพี่ชายรายการที่สิบห้านะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายมาลุยกันต่อรายการที่ รายการที่สิบหกนะฮะ รายการที่หกครับเป็นเหรียญนะฮะเหรียญปั๊มหนาพี่นะฮะโอ้โหพี่ดูฮะ เหรียญปั๊มหนานะครับเป็นพญานาคนะครับแล้วเป็นหลวงปู่ยืนนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญพุทธศิลป์นะครับไหว้ครูปีหกห้าหรือหกสี่เนี่ย นี่ฮะ พี่ดูความสวยนะครับความคมนะครับความสวยความคมความละเอียดนี่ฮะ รุ่นนี้ถือว่าออกแบบนะครับจากคนที่สายพุทธศิลป์จริงๆนะฮะ รายการที่ถือว่าสวยมากครับดูพี่ดูด้านหลังรายละเอียดนะครับการออกแบบนะฮะเลขโค้ดใหม่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าหนึ่งนะฮะ การออกแบบที่ดูพี่ดูไก่พญานาคนะครับนะ มีหนูครับคือสิ่งสัตว์มงคลนะครับนะมีครบเลยนะครับ ถือว่าโอ้คนออกแบบมาดีมากนะฮะเนี่ยต้องชมเลยพี่ชายและเหรียญหนูนูนหนานะเด้งๆเลยพี่นะครับ รายการนี้พี่นะขอสี่ร้อยบาทนะครับ รายการนี้ขอสี่ร้อยบาทพี่ชายนะครับเหรียญไหว้ครูนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดครับเป็นอ่ารูปหล่อพระปิตานะครับนะณเศรษฐีบารมีนะพี่นะ นี่ฮะ สิริจันโทพี่ นะครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เลขคนเบอร์หกสองแปดนะพี่นะเลขคนเบอร์หกสองแปดนะครับ นี่ฮะรายการที่ขอสามร้อยพี่ชายนะฮะสามร้อยบาทนะครับ สายคลาสสิกนะครับ ต่อมาเป็นการที่สิบแปดครับรายการที่แปดเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับรุ่นเดียวกันนะฮะ เลขคนเบอร์นะพี่นะหกศูนย์หนึ่งนะฮะ รายการนี้เนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ฮะ สามร้อยนะพี่นะ นะครับสามร้อยบาทนะครับนะ ต่อมาเป็นการที่สิบเก้าครับนะรายการที่สิบเก้าครับเป็นปิดตาสิริจันโทนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยครับนะรายการนี้ก็สวยมากนะฮะ ติดจีวรนะครับติดจีวรตรงพุงนะฮะ นี่ฮะสวยเลยพี่ชายรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับรายการที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท ต่อมารายการสุดท้ายท้ายสุดพี่นะฮะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับนะเป็นเนื้อนวะโลหะลมดำนะฮะ รายการที่สี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่สี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ มีเบ้าค่าเบ้ากันอยู่เลยพี่นะฮะปิดตาสิริจันโทนะครับนะรายการที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับนะ อ่ายี่สิบรายการนะครับสำหรับ อี พี พักเก่านะน้องพยายามหามาให้สวยๆมาให้เรื่อยๆนะครับชอบรายการไหนสามารถติดตามดูได้นะครับนะ อี พี พักเก่าจะไม่ได้การตีนะพี่นะฮะดูให้ชอบดูถูกใจขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกมุมนะครับบอกผมได้เลยนะครับทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ไงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะขอบคุณมากครับพี่ชาย